หมอก้อง สรวิชญ์ครับถูกขุดประวัติขึ้นมานะครับหลังจากเจอดราม่าเห็นต่างของหมอริทครับซึ่งชาวเน็ตก็ขุดประเด็นหมอก้องกับเบลล่า ราณีขึ้นมาที่หมอก้องเนี่ยเคยคอมเมนต์ภาพเบลล่าที่ถ่ายรูปกับทุยนะครับโดยเบลล่าเนี่ยเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีวันอนุรักษ์ควายไทยจากเรียมและทุยทุยและเตรียมไปซิ่งกันเร็วๆนี้หมอก้องก็ไปเข้าไปขออภัยครับหมอก้องก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยในรูปเนี่ยมีควายกี่ตัวสาวเบลล่าตอบว่าเฮ้ยตัวเดียวดิหมอก้องบอกว่าช่วงนี้เบลอๆเห็น2ตัวเบลล่าก็เลยตอบกลับนะครับบอกว่าหนูดูดีๆแล้วไม่เห็นพี่ก้องในรูปนะงงจังเห็นเป็น2ได้ไง รวมถึงหมอก้องเนี่ยยังเคยคอมเมนต์ในรูปของก๊อตจิรายุครับนิวชัยพลรัศมีแขและก็เต๋อฉันทวิชช์นะครับจนเป็นเรื่องราวให้ชาวเน็ตเนี่ยวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมครับ ออกมาเคลียร์ชัดเจนครับหลังถูกขุดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเก่าเคลียร์ขอโทษกันไปแล้วอะไรที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นจะ1ปี2ปีหรือว่า3ปีถูกกลับมาพูดอีกได้ไหมได้เรื่องพวกนี้เนี่ยเคยอธิบายไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นอะไรคนเหล่านั้นคือเพื่อนเพื่อนคุยกับเพื่อนครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ